苦しい時は俺にボールをよこしな。突破口を開いてやるぜ。
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Captain Tsubasa Dream Team นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ครับ มีข่าวสารมาอัปเดตอีกแล้ว ตู้ gacha ใหม่ รวมถึงสปอยความสามารถตัวละคร บาร์เซโลนาที่จะเข้ามาในวันพรุ่งนี้ด้วยนะฮะ โดยตู้ gacha ใหม่ที่จะเข้ามาใน 2-3 วันนี้นะฮะ จะมีทั้งหมด 4 ตู้ครับ โอ้โห โคตรเยอะเลยครับ 4 ตู้เรียกว่าจัดกันเน้นๆ ก็ตามสไตล์เคแลบแล้วฮะ เยอะแยะมากมาย มาดูก่อนว่ามีตู้อะไรบ้าง เริ่มจากตู้ที่เราสามารถหาอ่านได้ตามข่าวในหน้าเกมนะฮะ มี 2 ตู้ที่เรารู้จากหน้าเกมนะครับ ก็คือตู้นี้ครับ จะมาในวันพรุ่งนี้นะฮะ ตัวละคร Next Team บาร์เซโลนาจะเข้ามาในวันพรุ่งนี้ เดี๋ยวผมวิเคราะห์ความสามารถ 2 ตัวนี้ด้วยนะฮะ ว่ามันดีหรือไม่ดียังไง โดยตัวนะครับจะเป็น 6 step เหมือนเดิมครับ การันตีใน step ที่ 6 นะครับ เลยจากนั้นไปคือเกลือแน่นอน แล้วก็อีกตู้หนึ่งนะครับ ที่เขาบอกไว้แน่นอนแล้วก็คือ Spanish Cup ก็คือขับสโมสรสเปนนะฮะ ก็จะเป็นสไตล์แบบปรับความสามารถมาปรับบางตัวนะ แล้วก็ให้เราเลือกตัวละครอัปเกรดแล้วกด gacha นั่นเอง โดยตัวละครน่ะจะเป็นตัวละครสเปนได้จากสโมสรสเปนเท่านั้น คุณไม่สามารถเลือกจากลีกอื่นได้ มันมีโอกาสออกตัว Next Dream อย่างอื่นนะ แต่คือเราไม่สามารถเลือกตัวอัปเกรดได้ครับ ตู้นี้เป็นตู้วนนะฮะ เมื่อเรากดครบ6 step นะครับ มันจะวนไป step ที่ 1 ใหม่ แต่มันก็เป็นตัวเก่าอ่ะ ถ้าไม่ได้ปรับดีมากจริงๆ ผมว่ามันก็ไม่น่าวนไม่น่ากดปะ แล้วก็นี่นะฮะ DCS Dream Championship นะครับ Repost นะครับ มีสิทธิ์ลุ้นเสื้อมี 2 อันเลยนะ เพิ่ม Main Episode นะครับ เพิ่มเนื้อเรื่องหลักแล้วก็นี่เพิ่มท่านะฮะ เพิ่มท่าสำหรับ Unlock เอามาเรียนได้ครับ ก็ประมาณนี้ และนี่ก็เป็น 2 ตู้ที่เรารู้จากข่าวหน้าเกม แต่ยังมีอีก 2 ตู้ที่เรารู้นะฮะ Dream Festival ประจำเดือนนี้ ไม่น่าจะมีแค่ 2 ตู้นี้แน่นอน แต่ตอนนี้เรารู้แค่ 2 ก่อน <laughs> ได้แก่ นี่เลยครับ รามอน วิกตอริโน พี่เสือดำ และ hino เรียวมะเวอร์ชั่นทีมชาตินะฮะ Rising Sun แหละมั้ง โดยทั้งสองตัวจะมีท่าใหม่นะฮะมีท่าใหม่เข้ามา ของวิกตอริโนจะมีท่า volley นะฮะส่วนเรียวมะจะมีท่าส่งครับ อย่างเรียวมะเนี่ยมันเคยไปแข่งแบบโหวตตัวซูเปอร์สตาร์ป่ะแต่มันไม่ชนะเนาะมันก็มาลงเป็น Dream Fest ครับ ผมบอกนะมันจะไม่มีแค่2ตู้ผมว่ามีอีก2ตู้นะฮะน่าจะเป็นญี่ปุ่น โดยทีมลาตินนะเรียกว่าตอนนี้โอ้โหกองหน้านี่เต็ม steam นะฮะ ต้องรอดูว่าตัวพวกนี้เก่งหรือเปล่าลงคนเดียวได้ไหมและความสามารถใช้ง่ายหรือเปล่าผมยังไม่รู้ความสามารถอะไรนะ ผมรอตอน 4:30 นเพื่อรอดู spoil ทาง Discord หรือว่า Telegram เนี่ยมันไม่มีอัปเดตอะไรเพิ่มเข้ามาเลยนะฮะสำหรับ2ตัวนี้รู้แค่นี้นะฮะรู้แค่นี้ว่ามันจะมาครับ วันที่มาก็ยังไม่ confirm แต่ผมคิดว่าน่าจะมาวันจันทร์ไม่ก็วันอาทิตย์27ไม่ก็28นะฮะ มาพร้อมกันหรือไม่ น่าจะพร้อมกันนะหรือไม่ก็เหลื่อมกันแค่วันเดียวไม่เกินนี้ครับ ตัวร่วมตู้ก็ยังไม่รู้นะแต่เป็น Dream Festival ธรรมดานะฮะเป็น step การันตีที่ 1,200 320 ลูก 1,320 ลูกนะฮะ เรียบร้อยนะฮะ สำหรับ ข่าวทั้ง4ตู้เดี๋ยวเราไปวิเคราะห์ความสามารถตัวละครบาร์เซโลนานะครับแต่ก่อนหน้านั้นนะฮะ เดี๋ยวเรายิงยาววิเคราะห์อย่าลืมครับสปอนเซอร์ประจำช่องผมขอเวลาสักครู่นะฮะหากใครต้องการเติมตังก็อย่าลืมครับร้านเดอะฮันพร้อมให้บริการเติมเกมเสมอนะครับร้านนี้แน่นอนว่าจดทะเบียนตามกฎหมายถูกต้องทำให้มีความปลอดภัยอยู่แล้วนะครับเปิดบริการ 24 ชั่วโมงอีกต่างหากยิ่งเติมเยอะ ยิ่งลดเยอะนะฮะไลน์โค้ดด้านขวาครับเป็นช่องทางการติดต่อนะครับเติมเกือบทุกเกมนะครับ ยกเว้นว่าเกมคุณอินดี้จนเกินไป อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่เกมนะเติมเกือบทุกเกมนะฮะ ไลน์โค้ดด้านขวาเลยครับติดต่อไปได้ ต่อมาครับหากใครเห็นแบบตัวลาตินแล้วมันน่าปั้นเอ้ยตัวลาตินแม่งน่าปั้นจริงๆนะ ผมยังรอทีมญี่ปุ่นอยู่อะ จะปั้นทีมญี่ปุ่นใหม่แต่ทีมลาตินมาขนาดนี้ถ้าอีกประมาณ3วันไม่มีข่าวตัวญี่ปุ่นผมอาจจะปั้นทีมลาตินบ้างละ นะมันโอ้โหตัวมาเยอะจริงแล้วกองหน้านี่แบบเต็ม steam จริงๆนะฮะสำหรับลาติน ติดต่อ Facebook ด้านล่างนะฮะ ไปดูวิเคราะห์ความสามารถตัวละครครับความสามารถตัวละครออกมาหมดแล้วรวมถึงกราฟพลังของคุณร็อกฟ็อกด้วย มาดูกันที่ตัวแรกครับซาบี้เฮอร์นันเดสครับเป็นตัวละครที่ออกมาบ่อยๆนะบ่อยหลังๆเริ่มบ่อย สีเขียวครับ AMDM 2 ตำแหน่งครับตัวละครนี้ครับเป็นตัวละครที่มีความสามารถไม่เยอะครับ 46,000 stat เนี่ยมันเด่นที่ส่งบอลเลี้ยงบอลแล้วไอ้พวกเสียบบอลตัดบอลตามปกติของตัวทำเกมนั่นแหละฮะแต่ว่า stat โดยรวมมันน้อยอ่ะ ทำให้มันไม่มีอันไหนได้มาตรฐานสักอันนะครับ ท่าที่ให้มาครับมีท่าเลี้ยงนะครับท่าเลี้ยงท่าส่งนะครับ ท่าเสียบท่าตัดตามปกติเลยโดยตัวนี้อย่างที่ผมบอกว่า มันมาบ่อยนะเพราะฉะนั้นท่าซ้ำเนี่ยแม่งเยอะไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงหากคุณมีท่าเนี่ยการบล็อกท่า อาจจะไม่จำเป็นเพราะท่าแม่งเยอะมากนะฮะ มาดูความสามารถดีกว่านะครับตัวละครนี้ stat น้อยนะครับจึงต้องมีการบวกพลังกันบ้างครับ เมื่อ stamina เหลือเยอะนะครับ status จะบวกพลัง 30% หมายความว่าถ้าแม่ง full นี่แม่งก็ใช้ได้นะแต่ถ้าไม่ full ขึ้นมาหรือว่าพลังเหลือน้อยก็ชิบหายเหมือนกัน จุดเด่นด้านอื่นนะครับตัวละครนี้มี ball debuff -8นะฮะ ฮอตไลน์นะครับเมื่อรับบอลจากชาบี้นะฮะ forward AM บวกพลัง 5% ครับ Inspire นะครับเมื่อชนะ match up นะครับบวก 3% นั่นหมายความว่าถ้าเกิดคุณส่งแล้วเป็นตัวสโมสรด้วยเนี่ยคุณชนะ match up ได้เนี่ย มันได้ 8% เลยนะ ต่อมาครับลด auto ตัดบอลคู่ต่อสู้นะฮะ DMDF 20% ถือว่าดีแล้วก็กันสนามขรุขระครับมาดู status ความสามารถ กราฟเครดิตคุณร็อกฟ็อกเหมือนเดิมนะฮะ ภาพมา สำหรับชาบี้นะครับเป็นตัวละครที่ status ไม่เยอะอย่างที่ผมบอกนะฮะมันต้องพึ่งพาการเพิ่มพลัง เมื่อ stamina เหลือเยอะ ก็พอไหว แต่มันไม่มี auto ตัดบอลด้วยนะ จาก status ความสามารถเนี่ย เกมบุกเนี่ยอยู่ที่ 600,000 นิดๆเมื่อ stamina เต็มเกมรับก็อยู่ที่ประมาณ 600,000 กลางๆกลางๆเมื่อพลังตกเนี่ยมันจะเริ่มอ่อนแอลงเรื่อยๆนะ ส่วนตัวผมคิดว่ามันเป็นตัวที่ใช้ได้นะแต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นทีเด็ดมาก คือถ้าเทียบกับตัวละครอย่างเดลเปียโลที่ผ่านมามันก็ยังถือว่าดีกว่าครับ3 ดาวครึ่งครับสำหรับ ตัวนี้นะฮะ3 ดาวครึ่ง3 ดาวครึ่ง <coughs> ต่อไป ตัวที่2ครับ อินเนสตา บาร์เซโลนานะฮะ ชึบ มาเป็นสีแดงครับ อินเนสตาครับมี status ที่ถือว่า มากกว่าชาบี้หน่อยหนึ่ง AM DM เหมือนกัน2ตำแหน่งครับสีแดงเน็กดีมบาร์เซโลนานะฮะ แล้วก็เรื่อง status ดีกว่าชาบี้ 157,000 ครับ แต่ก็ไม่พลังไม่ได้เวอร์นะ ไม่ได้เวอร์ เนี่ย status พื้นฐานเนี่ยมันอยู่ที่ 290,000 เกือบ 300,000 ในเกมรุก และเกมรับอยู่ที่ 200,000 27,000 กับ 29,000 นะฮะ เกมรุก 29,000 เกมรับ 27,000 คือดีกว่าชาบี้ หน่อยหนึ่ง มาดูท่ากันบ้างครับ มีท่าเลี้ยงมาให้ครับ ท่าส่งครับ ท่าเสียบ ท่าตัดตามปกติ ตัวละครนี้ก็ออกมาบ่อยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรื่องท่านะครับ หากคุณมีอะไหล่สำรองไม่ใช่ปัญหานะฮะ มีให้ใช้อยู่แล้วครับ มาดูความสามารถกันบ้างนะฮะ ตัวละครนี้ ผมชอบมากกว่าชาบี้หน่อยหนึ่งครับ burn stamina คู่ต่อสู้ 40% burn จนรวดร้าว 40% นี่แม่งโคตรโหดนะฮะ สมมุติคุณยิงคุณใช้ stamina 500เนี่ย คุณต้องใช้ stamina 700 กว่าเลยนะ มันโอ้โหมันรวดร้าวมากครับ ต่อมาครับ นี่เลยครับ debuff ครับลบ 8.5 โอ้โห ตู้นี้ใครอยากปั้น debuff หาบอล debuff จัดไปเลยละกัน การเพิ่ม status ของตัวนี้ครับ จะไม่ครอบคลุมเท่าชาบี้ ไม่ได้ full คือเริ่มเกมมาไม่ได้ full ต้องเจอ AMDM เท่านั้น แต่มันก็มีข้อดีคือ stamina เหลือน้อย มันก็ยังถ้าเจอ AMDM พลังมันก็ยังเต็มที่เท่าเดิมครับ มีบล็อกท่าคู่ต่อสู้ด้วย 2 ท่านะ โอกาสเกิด 60% และพลังมิตรภาพนะฮะ 2% ครับ มาดูกราฟพลังกันบ้างนะฮะสำหรับกราฟพลังตัวนี้มันก็แทบไม่ต่างจากชาบี้เฮอร์นันเดสหรอกฮะ ผมแนะนำให้คุณเล่นตำแหน่ง AM มากกว่านะ สำหรับ อิเนสตานะครับ เกมบุกนะครับ จะดีกว่าชาบี้พอสมควร คือถ้าเกิดไม่เจอ AMDM เนี่ย status เนี่ยมันก็พอๆกับชาบี้อยู่แล้ว 600,000 แต่เกมรับมันสู้ไม่ได้ แต่ถ้าเจอ AMDM เนี่ยเกมรับจะขึ้นมาใกล้เคียงกัน แต่เกมบุกจะขึ้นไปอีกขั้น คือเกมบุกจะดีกว่าชาบี้ หากคุณเล่น AM เนี่ยมันมีโอกาสที่จะเจอ AM ด้วยกันมาก แต่ถ้าคุณเล่น DM นะครับ มันไม่มี auto ตัดบอลนะผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เล่น AM ด้านข้างก็ได้นะฮะ ตัวละครนี้นะครับ เป็นตัวละครที่ถือว่าป่วนนะ stamina บวก burn stamina คู่ต่อสู้นี่มันสุดยอดมาก และที่สำคัญนะครับ มี buff พลังมิตรภาพด้วยนะฮะ ชอบมากกว่าชาบี้นิดนึงนะฮะ นี่ครับ สองตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ตัว meta นะฮะ ไม่ใช่ตัวที่เรียกว่า ไม่ใช่ถึงขั้นของต้องมีอ่ะ คือตัวละครมันแค่มีจุดเด่น มันไม่ได้เก่งเวอร์ คุณไม่จำเป็นต้องกดก็ได้ แต่ตู้นี้ยังดีกว่าตู้เน็กดีมเยอะครับ คือตัวละครอยู่ในระดับที่ใช้ได้ ไม่ได้กากเหมือนตู้ที่แล้ว ไม่ได้กากเหมือนตู้เมื่อวาน และที่สำคัญครับ มันขาย debuff นะฮะ -8 กับ -7.5 นะ ใครขาด debuff ใครขาดไอ้พวกสายลบ ก็ลองกดดูได้ ผมกดอยู่แล้วแหละ ผมกดอยู่แล้วแหละสำหรับทีมสโมสรนะฮะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับ ส่วนอื่นๆนะครับ ก็จะมีนี่เลยสำหรับ Daily Bonus ประจำวันนะ อ้าว แป๊บหนึ่ง มันมีอัปเดตข้อมูลอะไรวะ น่าจะอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับ Daily Bonus Daily Bonus นะครับไอ้ที่เราดูโฆษณาประจำวันนะฮะ มันได้มารวมกันด้านซ้ายบนแล้วฮะ ง่ายง่ายต่อการใช้ ได้1 Dream Ball ตามปกติถูกไหมฮะ ดู ad มีโอกาสได้ Dream Ball แล้วก็นี่ ดู ad ได้มีโอกาสได้ Dream Ball และได้เพิ่มสล็อต1ช่องต่อวันแน่นอนของดีครับ ต่อมาครับก็คือนี่ อันนี้ได้จริงนะ แต่คุณต้องเข้าไปเล่นแล้วก็ ต้องไปได้ถึงเงื่อนไขที่มันต้องการ หลายอันมันก็ยากนะ แต่หลายอันมันก็ง่าย ก็ลองไปเล่นดูแล้วกันแต่ได้จริงครับสำหรับไปเล่นเกมอื่นๆเนาะ ก็คือมาเพิ่มรายได้ด้านการดูโฆษณานะครับเกมนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ อย่าลืมนะครับ ไปเลือก ทีมที่คุณเชียร์ด้วยสำหรับทีมสโมสรผมออินแชมป์เก่าแล้วกัน อินโดนีเซียนะฮะ <laughs> ใครจะเลือกอะไรก็ได้ แต่มีเวลาถึงบ่าย 2พรุ่งนี้ครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมไปก่อนแล้วนะฮะพรุ่งนี้ครับผมจะมา live stream เปิด gacha นะฮะ เพราะว่าผมมีความรู้สึกว่ามันน่าจะมีข่าวเพิ่มเติมมาในวันพรุ่งนี้แน่นอน และน่าจะเป็นข่าวที่คุ้มค่าแก่การมาไลฟ์ครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ